นี่เลยครับท่านผู้ชมครับตบมือชอบใจเลยนะครับ อมยิ้มนะครับปลาบปลื้มใจแทนเมืองไทยซะเหลือเกินไปเลยนะ ฝรั่งปรบมือนะครับปรบมือ ให้รางวัลนะฮะกับการแสดงครั้งนี้นะครับวันนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ที่ เยาวราชนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว สบายดีพี่น้องเอ้ยนะไปเด้อไปเด้อนะฮะเป็นคลิปที่ประทับใจนะฮะนี่ครับมีแต่ฝรั่งนะฮะนั่งกับพื้นนะครับ เมื่อการแสดงจบนะครับ เราจะเห็นนี่เลยครับเขาตั้งใจ
ของฉัน แค่ในใจนั้นมีเธอเท่านี้ได้ไหม มีเธออยู่กับฉัน
นะฮะรอยยิ้มนะครับมีการถ่ายรูปบันทึกภาพ นะฮะท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้เองเห็นแล้วโอ้โห ดีใจครับ ดีใจมากเลย สุดยอดครับนี่ครับถึงกับให้รางวัลเลยครับ
ร่างกายตอบสนองโบโบ้ยิ้มไม่หุบ
เออปลื้มปลื้มใจปลื้มใจปลื้มใจ รอยยิ้มของชาวต่างชาติ วันตรุษจีนครับท่านผู้ชมนะครับวันแรกเลยครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะฮะเดือนหนึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้โหเอ้ยบอแจ๊บบอแจ๊บ จะเป็นเหมือนมี มียักษ์กับ กับหุ่นนะบอแจ๊บนี่ รูปปั้นยักษ์กับรูปปั้นนี้เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนกลมเกลียวกันเลยบอแจ๊บ
เนาะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไทยของจีน
อ๋อ
กลมกลืน
นี่จะมีการแสดงแบบไทยด้วยป่ะแจ๊บ
แต่ว่ามีเสียงเพลงครับผม
อ่า นี่เลยป่ะแจ๊บ ฝรั่งถึงกับแบบว่าทึ่งเลยครับท่านผู้ชมครับเงียบเลยครับยืนนิ่งเลยครับตอนนี้ ว้าว ไทยแบบว่าเอาใจนักท่องเที่ยวแบบเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
คำว่ารักฉันเองได้แต่เก็บไว้ เกรงว่าหัวใจ ของฉัน ไม่มีค่าพอ เพียงสิ่งเดียวอยากจะขอ แค่เธอรอ รอฉันอยู่ในใจ คำว่ารักฉันเองได้แต่เก็บไว้ เกรงว่าหัวใจ ของฉัน ไม่มีค่าพอ เพียงสิ่งเดียวอยากจะขอ แค่เธอรอ รอฉันอยู่ในใจ นี่คือความรัก ของฉัน แค่ในใจนั้นมีเธอเท่านี้ได้ไหม มีเธออยู่กับฉันดังลมหายใจ แค่ได้ใจ ก็พอ
โอ้ทำเอาฝรั่งถึงกับเคลิ้มเลยครับพี่น้องครับ เมื่อได้เห็นการแสดงของไทยนะครับ นี่เลยครับ นั่งกับพื้นเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ฝรั่งนะฮะถึงนั่งแบบไม่ติดเลยครับตอนนี้
ไม่ใช่ว่าทหารเสีย ไม่ใช่
ความรักเหมือนดังสายธารที่ไหลริน จะมั่นใจสัจจริง ว่ารักที่เธอมีให้ ฉันมาไม่ใช่เพียงความฝัน รักพลันเจือจางรางราจงจดจำสัญญาผูกใจสัมพันธ์ ไม่แปรเปลี่ยนสัญญาผูกใจว่ารักเอ่ยเหมือนดัง
นี่คือบรรยากาศท่านผู้ชมครับที่บ่าวโบ้ถ่ายทอดสดๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเห็นรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวไทยและต่างชาติครับท่านผู้ชมครับฝรั่งถึงนั่งกับพื้นเลยครับตอนนี้
จงจดจำสัญญาผูกใจสัมพันธ์ ไม่แปรเปลี่ยนรักมันยืนยาวชั่วนิรันดร์
Sorry.
你想想，我刚才街上街上看见三个不认识，这这这，在这儿啊。
รอยยิ้มนะฮะรอยยิ้มของฝรั่งนะครับ ได้ชมการแสดงบอกเลยว่ายิ้มครับอมยิ้มในใจ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับตบมือชอบใจเลยนะครับ อมยิ้มนะครับปลาบปลื้มใจแทนเมืองไทยซะเหลือเกินไปเลยนะฮะ ฝรั่งปรบมือนะครับปรบมือ ให้รางวัลนะฮะกับการแสดงครั้งนี้นะครับวันนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ที่ เยาวราชนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว สบายดีพี่น้องเอ้ยนะไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อนะเป็นคลิปที่ประทับใจนะฮะนี่ครับมีแต่ฝรั่งนะฮะนั่งกับพื้นนะครับ เมื่อการแสดงจบนะครับ เราจะเห็นนี่เลยครับเขาตั้งใจนะครับนั่งดูจนจบเลยนะครับ เป็นแสดงการเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับ สัมพันธไมตรี กับ สัมพันธไมตรีไทยจีนนะครับ ว้าวสุดยอดเลยครับ บอกแจ๊บบอกแจ๊บให้ทิปน้องหน่อยบอกแจ๊บ นี่ ถ่ายรูปกับน้องหน่อยเร็ว เขาจะให้รางวัลน้องหน่อยครับบ่าวโบ้ก็จะให้รางวัลน้องนะครับให้ไม่เจอตามน้ำใจนะครับ บอกแจ๊บอดใจไม่ไหวเลยนะ <laughs> ต้องให้รางวัล อดใจไม่ไหวต้องให้รางวัลน้องๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับคงเป็นการแสดง เป็นการแสดงเหมือนเชื่อมสัมพันธ์นะนะ
จับกล้องให้ผมหน่อยผมขอยืนกับ
อ่ะ มาถ่ายกับน้องหน่อยบอกแจ๊บ อ้าว โอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อยเอาบอกแจ๊บ นี่
น่ารักครับน่ารัก
อันนี้คือคนไทยนะฮะ
น่ารักจริงๆคือ รอยยิ้มที่เราเห็นเนี่ยมัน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  มันสร้างความสุขให้ในใจของเราเลยนะคือ ได้ดูแล้วมันมันมันดีใจแทนคนไทยจริงๆเนาะ ลูกหลานใครไม่รู้นะน่ารักจริงๆเลยทุกคน
คนไทยนะฮะแสดงของการแสดงของคนไทยนะบอกแจ๊บ
ใช่ครับใช่ครับนี่เห็นไหมตอนนี้เราเห็น
ฝรั่งชอบเลยตอนนี้ชอบใจมากเลยเขาแบบโอ้โห
ฝรั่งก็ชอบ
เขาได้ดูเขาดูจนจบเลยนะ
ใช่ใช่นั่งดูกันจะ
ฝรั่งต้องดูจนจบ
ฝรั่งนั่งดูเลยนะโบโบเห็นไหมนั่งกับพื้นเลยใช่ใช่
พื้นเลยเนี่ย นั่งกับพื้นแล้วก็ดูจนจบ
ใช่ครับ
จบคลิปจบการแสดงเลยครับวันนี้เรา
เป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักมากน่ารักน่าอบอุ่นจริงครับ
น่าปลื้มใจแทนประเทศไทยนะบอกแจ๊บเนาะ
ใช่ครับโอ้โหปลื้มใจคือ ลูกหลานใครไม่รู้แต่รู้ว่าน่ารักมากครับ เนี่ยนักแสดงต่างๆเหล่านี้เนาะถือว่าน่ารักเห็นไหมดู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 คุณลุงคนนี้ครับชอบชอบ ชอบเนี่ยเห็นไหม
ลุงปลื้มมาก
ปลื้มปลื้มอย่าอย่าว่าแต่เราก็ปลื้มเหมือนกันเราเห็นเราก็ปลื้มอ่ะ
เอ อ แล้วก็ปลื้ม
ถือน่ารักโอ้น่ารักมาก
เป็นการแสดงของคนไทยนะบอกแจ๊บ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นชุดไทยกับชุดจีนนะครับ
ใช่ครับก็ตรงตรงตรงทางเข้าเราก็จะเห็นอ่ามีมียักษ์กับรูป กวนอูหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะไม่แน่ใจต้องต้องขออภัยนะอาจจะกลัวพูดไม่ถูกนะทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นรูปติดกันอ่ะ
ต้องถามน้อง
เหมือนวัฒนธรรมที่กลมกลืน
ถามน้องก่อน ถามน้องเขาก่อนว่า รูปปั้นที่อยู่ด้านหน้านี่คือรูปปั้นของ
นี่ถามอาม่าก็ได้อาม่าจ๋าอาม่าจ๋า
อ่า
รูปปั้นอันนี้อาม่าคนไทยเหรอครับ มารู้รู้รูปปั้นนี้เรียกรูปอะไรฝั่งกวนอู
คนดูกับยักษ์เนาะทศกัณฐ์หรือเปล่าครับ ทศกัณฐ์หรือเปล่า
เจ้าพ่อกวนอู ยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณขอบคุณมากที่ ถ่ายวิดีโออยู่นะได้ไหมมาขออนุญาตนะ
ต่างชาติให้กับให้รางวัลน้ำใจครับ
เอามาลงก็ คนไทยกับคนจีนกลมกลืนเนาะ
น่ารักน่ารักน่ารักเลย
เมื่อสักครู่มาก็ดูดูดูไหมมาดูดูดูนี่ไหม
นี่ฝรั่งมาแล้วฝรั่งมาแล้วฝรั่งมาแล้ว ฝรั่งเขาคงคุยกันเขาคงชอบครับชอบการแสดงนั่งดูจนจบเลย หรือว่าที่ฝรั่งไม่มี
นี่ผ่านมามาผ่านมาเอ๊ะเห็นทำไมคนเยอะจังก็มาดูด้วย
ปลื้มใจไหมครับเห็นฝรั่งเยอะขนาดนี้อาม่า
เยอะเยอะเลยโอ้คือ เยอะมากเลย กินของไม่มีที่นั่ง โอ้อืม
อาม่าแวะแวะมาดูเหรอ
อ๋อเราก็แวะมาดูเลย
หนูนึกว่าอาม่ามามานั่งดูตั้งนาน
ไม่ได้ไม่ได้นั่งหาที่หานั่ง
ฝรั่งถึงกับยิ้มเลยครับท่านผู้ชมครับ เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนเมืองไทยนะครับ
น่ารักไหมมา
ประเทศไทยมีสิ่งที่ฮือฮานะครับผู้คนทั่วโลกนะครับ
น่ารัก
มาเห็นแล้วก็ชื่นชอบนะครับ นี่เล่าสู่กันฟังมีเรื่องเล่าแล้วตอนนี้
ฝรั่งฝรั่ง
เอ๊ฝรั่งขอถ่ายรูปเลยครับ
ไทยเนี่ยคนรักประเทศไทยมากเลยอ่ะ มาหนูไม่หนูหนูเป็นคนคนลาวนะเป็นคนลาวแต่ว่าหนูก็รักเมืองไทย
นี่ฝรั่ง
คนไทยก็น่ารัก
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับฝรั่ง นี่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นภาพที่บอกให้เลยว่าโอ้โหฝรั่งนะครับอาจจะชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบแบบว่าวัฒนธรรมไทยนะครับ เห็นชุดไทยนะฮะ การแสดงที่เป็นพันธมิตรกับ กับอ่า กับชาวจีนครับหลังจากที่การแสดงจบลงไปนะครับภาพที่เห็นแล้วก็ความปลาบปลื้มนะฮะรอยยิ้มนะครับมีการถ่ายรูปบันทึกภาพ นะฮะท่านผู้ชมครับบ่าวโบเองเห็นแล้วโอ้โห ดีใจครับ ดีใจมากเลย สุดยอดครับนี่ครับถึงกับให้รางวัลเลยครับ
ดูร่างกายตอบสนองโบโบ้นะยิ้มไม่หุบนะโบโบ้
เออปลื้มปลื้มใจปลื้มใจปลื้มใจ รอยยิ้มของชาวต่างชาติ
คือคนเราเวลามีความสุขอ่ะ คือมันจะมันจะออกมาเองนะตรงใบหน้ามันจะฟ้องโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าอ่าแสดงอะไรเลยนะ
บ่าวแจ๊บตอนนี้ยังมีอีกเยอะที่เราจะต้องถ่ายทอดเดี๋ยวเราไปอีกมุมอื่นนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับครับเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นก็ได้
โอ้ไป
กำลังแต่งตัวเป็นคนจีนเลย
โอ้โห
เราอาจจะกลับมาอีกรอบก็ได้เนอะเราไปที่อื่นกัน
ต้องมาอีกต้องมาอีก
โอเคครับผมโอเคครับ
นี่ชวนกันไปถ่ายรูปบ่าวแจ๊บฝรั่งเขาจะเรียกกันไปเขาจะชวนกันไปถ่ายรูปเลยนี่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 
เห็นไหมไหมเราคือ นี่นี่
เป็นภาพและก็รอยยิ้มท่านผู้ชมครับเชื่อได้ว่าคนไทยที่ดูคลิปบ่าวโบ้อยู่ตอนนี้ ต้องมีรอยยิ้มแน่นอนนะฮะนี่เลยที่เราเห็นนักแสดงอยู่ตรงหน้านี้เป็นคนไทยนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นแสดงนักแสดงของคนไทยนะครับ การแสดงจบแต่ว่าภาพแห่งความปลาบปลื้มยังไม่จบนะครับ
ถามว่า เหนื่อยไหมอาจจะเหนื่อยแต่ว่าก็มีความสุขเนาะสุขใจที่ที่ทุกคนชอบเนาะผลงานของเรา
เออนี่ปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับ ฝรั่งปรบมือ
ไทยครับผมนี่ฮะวัฒนธรรม ในประเทศไทยเนี่ย
นี
น่ารักมากใครๆก็ชอบแล้วถ่ายทอดออกมาแล้วผม
่ เก่งมากครับเก่งมาก
น่า
เชื่อได้ว่ายังมีหลายท่านที่อยากเข้าไปถ่ายรูปนะครับแต่ไม่กล้าเข้าไปถ่าย อืมโอ้โห นี่ ไม่อยากไปไหนเลยตอนนี้ <laughs> อยากถ่ายคลิปอยากถ่ายรูปน้องๆน้องๆคนไทย
คือตอนนี้บาโบไม่อยากจะไปไหนแล้วเห็นเห็นรอยยิ้มแล้วไม่อยากจะไม่อยากไปไหนอ่ะอยากอยู่ตรงนี้
ครับเกรงใจน้องครับ
ดูสิ
อ๋อครับได้ฮะ
บอแจ๊บเหมือนกัน คือรอยยิ้มนี้อยากจะให้อ่าชาวโลกทุกคนได้เห็นเลย คือน่าประทับใจมากทุกคนเนาะ สร้างความสุขให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะทุกคน ผมถ่ายคลิปเมื่อสักครู่ผมแทบจะไม่พูดอะไรเลยผมจะจ้องอย่างเดียวเลย
มา เบิ่งเดียว
ผมมอง คือคำว่าจ้องน่าจะดูดูไม่เพราะเนาะ
ก็ก็ดีเหมือนกันนะ อ้าวเดี๋ยวมือเนี่ย ไปขออนุญาตไปถ่ายคลิป ไป จบยังครับเราไปถ่ายได้เนาะ มาขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ สบายดีสบายดี
ไป
ฮ่าฮ่าจากลาวเด้อจากลาวเด้อ
กลางเลยอ้าย
อ่ะ อ้าว
ตรงกลางเลยอ้ายทั้งสองหล่อ
นี่เลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
คือน้องเก่งมากครับอันนี้นักคนไทยหมดเลยนะ
คนไทย
โอ้โหดีใจไหมที่เห็นฝรั่งชอบ
คือน่ารักมาก
ดีใจมากเลยค่ะ
มีความสุขมากครับ
โอ้ย เหงื่อออกเลยเหงื่อออกเลยเนี่ย
ครับผม
ขอบขอบขอบใจหลายเด้อน้องๆน่ารักน่ารัก ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเออ